คลิปนี้ไปดูกันเลย M M in Love เจอใครบ้างก่อนเตะ
เวฮอตเวฮอตมาแล้วมาเวฮอตผมขอตัวก่อนนะ
เมื่อวานใครอยู่ในไลฟ์บ้างครับ รายงานตัวหน่อย ถ้าใครมีโอกาสได้มาโอลด์แทรฟฟอร์ด
ใครมา เวลานี้ฟาวมา
บริเวณนี้คือ South West หรือตะวันตกเฉียงใต้ ต้องมารอ สี่ ชั่วโมงก่อนเตะ
มามานะครับมา
ถึงจะได้อยู่แถวหน้าแบบนี้แล้วนักเตะจะทยอยมาก่อนเริ่มเกมประมาณสักสาม
มา อีกบ่าว
ชั่วโมง
นี่เต็มเต็ม
มันก็แล้วแต่ดวงว่านักเตะคนไหนจะเดินมาหาเราบ้าง แต่ที่แน่ๆเราโชคดีแล้วที่เราเป็นแฟนแมนยูไนเต็ด มาถึงตรงนี้ฝากติดตาม M M in Love ด้วย จะบอกว่านี่เป็นแมตช์แรกที่มาดู ยังมีอีกหลายแมตช์เลยครับ ตามมาดูมุมที่ถ่ายทอดสดไม่มีให้เห็นกัน
ลินเดเลิฟนะครับลินเดเลิฟนี่ครับลายเซ็นลินเดเลิฟเขียน ชื่อเอ็มไว้
Most of them are, most of them like a half graph.
ให้ด้วยนะครับเนี่ย มาร์ติเนส ลิชาลิชา ลิ